ปูอ่ะ <laughs> เบิกกันยาวๆเลยครับไม่ต้องตัดต้องต่อครับเขาบอกคำจากกับลบปรกห้างไปทดทดิบทดแดนไร
ได้
เมื่อละ โอ้ <laughs> นะครับโอ้ยสองโลครับพี่น้องครับที่ได้สองโลได้สองโลต่อหน่วยนี่ ลงไปสองโล พี่น้องครับ ครับตุลพละครับพี่น้องครับ นะ บ่าวผู้ไทยวันใหญ่กับไทยเหนียวไปหากินกับพี่กับน้องไทยโซ่ บัดพระไทยครับพี่น้องครับ กลับมาพบมาพ่อกันย่ามสวยครับพี่น้องครับ เมื่อนี้นะครับกาสิลงไปยามตุ้มครับ ไปเอกก็เข้าดักตุ้มไว้เกือบสิบหลังครับพี่น้องครับ ฝนกับกำลังสีมาครับพี่น้องปุ้ยทางผู้ครับพี่น้องครับ นะ โอ้ทางใต้ครับเมืองนครครับมืดตึบเลย นะ คือเหงื่อครับพี่น้องครับเหงื่อเนี่ย เออแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับบ่ได้มาคนเดียวครับพี่น้องครับโอ้ฮะโอ้ใส่เลือดไปให้บ่ หลังแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่จะปลาเก่งวะ
เฮ้ย
ปลาเก่ง
ปลาเก้งหรือปลากระมังครับวันนี้
เก่งกับความ
มันใส่เลือดหรือว่าคุณตาหนู
ไม่เหลือนะมันจะกันให้
สับสิกินเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ขั้วเดียวกับปิ้งพอแล้วนะครับโอ้ยบ่หาเนี่ยมาติดเลย
ไม่กิน
ไปทางไหนไปทางไหน
เนี่ยไปเรื่อยๆ
ไป ตามไปพี่น้องครับตามไป โอ้ฟ้าห้องอึมนะครับพี่น้องครับ โอ้ใส่เลือดคนวัด
ลองลองอ๋อ
โอ้ มื้อเช้านี่จะเอาในในทางเขาบอกคืออะไรจ้ะ
เออขังไว้ให้เด้
โอ้
ยังบ่ได้
เฮ้ยหลายบ่ตัวเลย โอ้ เฮ้ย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 
ไป
เขามายังจะพาเขามาจะคือบ่ใช่
โอ้ยเอามาสิทธิ์หน้าสิทธิ์ตาด้วย
เอ๊ะ เอามาเช็ดติ
เดี๋ยวมันเต้นเด้อ
โอ้ ตัวไหนตัวไหนมันหักกันตัว
เต้นเด้อ
ตัวไหนมันหักอ่ะ
ผู้เดียวเอาไว้ผู้เดียว
เออเอาเอาเสื้อทักเอาบ่ได้บ่ โอ้
แต่ว่ามันไปกับตามหลัง อย่างที่ทีหลังเราก็อยู่
สามหลังแล้วครับสามหลังแล้ว หลังที่สี่อ้า
นี่จะไปหน่อย
นะครับในหลังละถ้วยครับพี่น้องครับ หลังละหนึ่งถ้วยถ้วยละหลัง อ่าโอเคสิบหลังครับเกือบโลแล้วครับนี่ ฮะโอ้กระโลปลายไปแล้วนี่ โอ้ยบ่เอาเนี่ยมาปิดได้ปะ
อ่าถือไว้ก็บ่เป็นหยังนะ
โอ้ฉันน้อยลงเกือบอีกลงเกือบลืมเกือบได้พี่น้องไปก็ใส่ก่อน
เอาพี่
อ่ะ
โอ้คุณพี่เลย
เฮ้ย ตู้ลมแผนกถือตาครับพี่น้องแผนกถือตา
ฟูเลย
โอ้หน้ามันกำลังสิฟอกกัน
โอ้เป่าหมดเลย
โอ้โอ้มันอย่างวะ
ฟูขึ้นเลย
โอ้ ตายพี่น้องครับ
มาเอ้ยจะกิน
เหยียบหนามแล้วพี่น้องเลย มาเจ็บตรีนแท่นี้
เป่าหมด
หึ มันฟู่อ่ะ โอ้ยบอกอ่อนแล้วน้ำตีวะ โอ้ยตรีนเขานี่
อ้อมเห็น แม่วิทยาป่าที่สุด
นี่คือเกิดหัวใช่ปะ โอ้เกือบปีน มา ตัวพัฒนาละป่ามันแห้งไงเนาะ <laughs> ปลามันออกกำลัง ก็คือเป็นสั้นๆวะเป็นวินวินหัววะบนนี้วะ
ไม่วิ่งเลย
ฮะ มันเป็นน้ำน้ำบ่คือ น้ำมันโยกบ่ น้ำมันโยกแล้วก็ทำให้มันหัวโคย
เกี่ยวล่างสุดโอ้ย
เอ้ยแก้วบ่เห็นนี่
เจ็บเจ็บ ว่าย
โอ้ เป็นจังว่าสมพ่อเจ็บพี่น้องเอ้ย เกือบเป็นตีนเพ เกือบเป็นตีนเพ
ตายสักวันชอบ
แผนกเฝ้าตาแผนกเฝ้าตา
ปูหักปลาเลยใส่น้ำแม่
ฮะ
ใส่น้ำที่เต้นน่ะ
บ่บ่บ่ต้องใส่บ่
อืม ว้าถือเต็มไปเลย
อะไร มันก็เสร็จมันก็ต้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมนี่คือตุ้มครับพี่น้องครับเฮ้ยนะ <laughs> อันนี้คือก็คืออุปกรณ์หาปลานะครับง่ามันนะนี่ครับอันนี้ก็ฝ้ามันเปิดอันนี้คือดากมันอันนี้ดากมัน ไปซื้อกับพ่อตู้ใจ นะครับบ้านท่าบ่อ ได้หน่วยละร้อยที่ปีนี้ หู หุยหุย หลังเราเล็กละน้อยครับเก็บเล็กผสมน้อยครับหยิบสิบครับชุดนี้ กินเบิดบ่อนี่
ไปไปสร้างนะ สามลูก สามลูก
เป็นไผสร้างไว้ ฮะ โอ้ เอาไปตากดิ
โอ้ปากยังไม่เข้าเลย ตอนนี้ใช้
ไปจะอาบน้ำเนี่ยครับพี่น้องเลย มาทางนี้อย่าปีนนะ โอ้ตัวนี้ได้หลายว่ะตัวนี้ บ่หลายดิทำนี่
โอ้
หลังละห้าขีดไปดิ ได้แล้วบ่สองโลนี่
บ่ได้
บ่ได้เนาะ มันต้องเกือบ เปิดแต่พี่น้องเอ้ย พายุนะครับสิบจังหวัดนะครับจังหวัดนครพนมก็เป็นหนึ่งในสิบนะครับที่พายุจะพัดผ่าน ปัว <laughs> เบิ่งกันยาวๆเลยครับบ่ต้องตัดต้องต่อครับเขาบอกคำจากัลบปรกห้างไปทดทดิบทดแดนเลยนะ คาดเฮ็ดละพี่น้องเอ้ย คลิปเลี้ยวกันได้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาผัด บักอันนั้นมาลักเงินหมด คาดเฮ็ดใต้ห้ามันเลย เฮ็ดเฮ็ดหัวห้ามันละ บ่ได้ร่ำได้รวยนำคลิปเรียวละ อยากอยากเฮ็ดจังได้ละเฮ็ดตามใจเจ้าของดีกว่า
เฮ้ยชุด
อู้ อู้
ปลาเอิญ
ฮะยี่สกบ่
เอิญ
อันนี้เขาเรียกว่าเชี่ยนะครับปลาประชาพี่น้องไทยโชว่าเชี่ย อันปลาน้อยนี่ก็ อันนี้เชี่ยกุย เชี่ยกุย นะครับ ถ้าปลาใหญ่ก็เชี่ยปรุด นั่นจะหลังนี่
มันจะได้
มาละ โอ้ <laughs> นะครับโอ้ยสองโลครับพี่น้องครับที่ได้สองโลได้สองโลแต่หน่วยนี่ ลงไปสองโลไม่ได้ทั้งสาม แต่ว่าเรากักตุนกักตุนนะเบิดละ เมื่อละบ่ตัว ตัวไหนบ่มาแล้วย้อนลงน้ำแล้วนะหลังเลย <laughs> โอ้อย่าว่าเป็นนะผมเด้อกระตาปีนนะเจ้าเอาอันนั้นใส่เด้อ อันนี้กระตุ้มครับพี่น้องครับ อีบรังต้องแต่งโอ้พรศักดิ์ส่องแสง โอ้ยครับพี่น้องครับไปลองเพ่งครับลองเพ่งอยู่เมืองไทยแขกเลย นะ ลองเพ่งเก็บแต้มได้เก้าสิบห้าแต้มครับพี่น้องครับ แพ้สาวเล่าวสาวเล่าวได้เก้าสิบหกครับ ตู้ลมได้สูงสุดเก้าสิบห้าครับ เอ้ยนะครับแพ้สาวเล่าวสิไปไหมอยู่ครับพี่น้องครับ อืม <coughs> ก็ขอเอิกขอบใจเด้อ <laughs> ผู้สาวที่ผ้าอายผ้าทราย เป็นสิผ้าอายผ้าทรายไปหากินบอนเย็นๆสาวฝนสาวจอนนะครับสิผ้าอายผ้าทรายไปหากินบอนเย็นๆจะเอ้ย ไปก็ไปกินปิ้งไก่บ่ <laughs> ครับไปกินปิ้งไก่ไอ้ไอ้ตำข้าวปุ้น ไอ้ตำมี เป็นห้องตำมีครับตำใส่มาม่าตำคงใส่มาม่าใส่หอยแครงใส่อย่างละประมาณตำมีเป็นว่า กินตำมีแล้วก็ ไอ้ไอ้ แกงหน่อไม้ครับ <laughs> ไอ้กินแกงหน่อไม้ข้างกอหน่อไม้ครับพี่น้องครับ อุ้ยเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปหากินเย็นๆครับพี่น้องครับ ฮ้อนเด้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนมาซะ เฮ้ย นะครับ ฝนเอ้ย <laughs> ออกเดทเทื่อแรกกับ บ่ประทับใจเลยเนาะ ฮ้อน เอาไม่ยังอันนี้ ตะดู ไม่ยังอันนี้ ขันยู่บ่นี่ โอ้ ปุ่นอันนี้กระปีดละ เบิ้งเครื่องเจ้าคือเป็นสิจ้ะ เจ้าเห็นสิเครื่องเจ้า บ่ อันนี้ก็ดิบอลตึกสะดุ้งครับพี่น้องครับ นะ นี่บางคนว่าตุล่มไปถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายอยู่บอนไหน บริเวณนี้ครับพี่น้องครับติดลงมางมหอยมาไอ ไอ เล่นน้ำนะครับบอนนี้ครับพี่น้องครับเนี่ย บอนนี้ครับ อันนี้ตอนกลางวันนะครับตอนกลางวัน นะครับพี่น้องครับ ฝนล่มกำลังสิมาครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ โอ้ ตาแตกครับพี่น้อง ของติ๊กชิโร่ตาแตก เป็นแต่ปีนเถอะดิ ห้านสะดุ้งครับพี่น้องครับ โอ้ น้ำฟองแล้วครับพี่น้องครับน้ำฟองแล้ว นะ เห็นฝนเป็นลมแล้วครับ ฝนพะเลาะกับสิเลียนน้ำจะบ่นี่เนาะ ไอ้ดู ว่าเจ้าใส่ไว้อีกวะ ฮะ คิดถึงเหลือเกิน <laughs> คิดฮอดผู้สาวครับพี่น้องครับ การได้พบได้พ้อกันก็เป็นวาสนาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแต่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่เป็นเวลาที่เล็กน้อยแต่ว่าเป็นอย่างนั้น นะทุกคนนะครับ มีหัวใจ มีการตัดสินใจเป็นของตัวเอง โอ้พี่น้องไปทางใดไปดิ คิดแล้วรอบคอบแล้วดีแล้ว ตัดสินใจไป นะครับ อ่ะพี่น้องครับอันนี้ก็ อันนี้เป็นรอบนะครับเป็นรอบนะครับพี่น้องนะการใส่รอบนะครับการใส่รอบเขาจะเป็นตะข่ายกั้นนะครับนะฮะแล้วก็เอาปากรอบนะครับลงไปทางด้าน เอ่อทางด้านทิศใต้นะ แต่เอาไว้ขึ้นทั้งเหนือครับขี้เหงื่อเฟื่อฟอยกับสิไหลเข้ารอบเขา ตึกสะดุ้งเนี่ย ถ้าปลาเขานะครับมือแรกเนี่ยปานอาวุธแล้วครับแล้วนี่ครับ แต่ถ้าคุณก็เป็นของผู้ช่วยอานนท์สุวรรณ นี่กับบอลยืนนะครับ ฮะ บอลยืนครับ บอลยืนบอลยืน นี่ครับบอลยืน ใส่สีตาดำก็เออคือรอเนี่ย บ่ใส่เป็นตามือเช่าเนี่ยบ่ได้ลงครับผู้ชายป่านี่อยู่ดิ ขังไว้ เอาไปเดี๋ยว มือเช้านี่ไม่ได้ลงไปไม่ได้ลงไปนะครับไม่ได้ลงไปยาม ตุ้มยามรอบโอ้ยอันนี้นี่กระโปดเลยนี่มาตากไว้นี่ก็เฮ้ย สิไปฮอด เมืองโขงหมดแล้วนี่ ออก อยากก็ใส่ไว้นะครับยามเที่ยงยามแรกเช้าเที่ยงแรกครับพี่น้องครับ <laughs> แล้วแต่ทัศนวิสัย ผมว่ามันใส่เลือกพ้นตะหนู บ่โอ้เลิกแข่งถือว่าจังพุทธอ่ะแล้วแต่สนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ ปิ๊ก ยังหลายวะเนี่ย
มาเรียกเขา หลายก็ทำเบิ่งเอา
อันนั้นเป็นคันเบ็ดเปิดบ่
เออ
คักเนาะเล็กอันนี้กัน ห้าร้อยว่าได้จางเขาออกให้ เฮ้ย เอ้าซอย ยังบ่ล่ะ โอ้หลายอยู่ อยู่บ้านเราไม่อดไม่อยากครับพี่น้องเอ้ย เอาเทก่อน อุ้ย
ไป
อ๋อแต่มันเต็มต้องแล้วคุณ
นะ โล
โอ้ได้เลยโลนึง มันคือรอดแต่ต้องครับ
เพราะว่ามันขาดเนาะ
โอ้เจ็บตีนเลยเหยียบอันนั้นวะ
ได้
ดูหลายครั้งแล้วนะครับ ตุ้มครับพี่น้อง อ่า ทางไหนดีวะ ครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังอกกำลังใจให้กับทีมงานคนริมโขงเดอะซีรีส์นะครับ นะนำเสนอวิถีชีวิตของพี่ของเราได้ใส่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงปันพี่พี่น้องบ้านเท่าพี่อีอย่างดีตักเยอะแยะมากมาย นะ การสิปันแชร์ประสบการณ์แชร์นะครับวิธีการให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับนะโอเคนะครับพี่น้องครับนะสำหรับมื้อนี้นะครับ จากลาพี่จากลาน้องไปสวัสดีครับไป
ลาแท้
ครับพี่นะครับจากลาพี่จากลาน้องไปอีหลีครับไปอีหลีไปอีหลอครับสวัสดีครับอยู่ดีมีสุขคู่สุขคนครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ
ก็ไปได้
หน้าดำมาเลยครับ หมอให้หมอให้ตักแดดไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วครับ โอ้ลืมเกือบอีกแล้วฮะ
โอ้ยเกือบจะ